แต่บอกไว้ก่อนว่าคิดธีมได้แล้ว
ใช่แต่บอกไว้ก่อนว่าคิดเป็นนะนี่ไง
มีธีมแล้ว
จะเป็นมังกรตัวเล็ก
เอาบอกเขาบอกว่าอุบไว้ก่อน อะไรอยู่ อุบไว้ก่อนทุกคน พี่ฟ้ากลับรถ กลับรถกองใช่ไหมคะ อ้าว แม่ไม่ได้ยินลูกแล้ว
อันนี้ชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่กลับรถกองปะคะ
ประตูสองชั้นสองรถกองต้องมาประตูนี้สิ
ประตูประตูข้างหน้า
ไม่งั้นพี่ต้องวนพี่พี
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่ารถไปประตูนู้นไม่ได้เพราะอันนี้มันขาออก
วนมาจอดตรงนี้
โอเคไม่น่าใช่แล้ว เดี๋ยวเราส่งข้างในนะทุก
หนัก
โอเคเห็น
ทำไมออกมาเร็วอ่ะ เอาเหรอ
เขารู้ด้วยเป็นไง พี่ซันพี่ซันกลับรถกลับรถ
รถกองค่ะ
อ๋อโอเค
จะได้สบายใจ
จะได้เดินไปได้ รีบถามไว้ก่อน ดูข้างหลังไว้ก่อนนะไหม เอ่อแอดมินใช่ค่ะแต่พี่ฟ้ากลับบ้านก่อน เขาต้องเดินหล่อเท่อะไรขนาดนั้นนะที มือล้วงเป๋าด้วย ไม่เป็นไร จะลากเองเหรอ ได้อยู่นะ น่าจะข้างหลังนะคะ ไม่ได้อ่านเม้นต์เลยสักอย่าง ไม่ได้อ่านเม้นต์นะทุกคนแป๊บนึงนะพอดีว่ามันดูทางด้วย ไลฟ์ด้วยโอเคซื้อน้ำแล้ว ใช่ทีมสีแดงสนุกแน่ๆ ไปประตูสองค่ะ พี่ไฟยังไม่ได้ไปละนองค่ะ สีแดงไปกันเยอะๆนะใช่พี่ฟ้าคิดตีมาเขายื่นปรึกษากับพี่ซัน เขาขอกันละแต่เขาบอกว่ายังไม่ยังไม่ spoil รอก่อน เดี๋ยว spoil อ๋อได้ได้ได้
รถจริง
แม่อุ้ย โอเค กระเป๋าตังค์
ได้ยินเสียงยัง
ไม่ได้ยินอ่ะทำไมไม่เปิดแมสล่ะ
<laughs> ฉันจำผู้จัดการเขาได้ ฉันดูเขาใน TikTok
หวีผมเลย
ก็เมื่อกี้เขาก็ยิ้ม
จบ อิงอิงไประนองวันวันพรุ่งนี้ค่ะ อิงอิงไประนองค่ะโอเคผมยาวถึงพื้น เขาคิดธีมแล้วไหนบอกว่ายังไม่ spoil ไง ฮ่า เหนื่อยกับรูปเมื่อกี้บอกเมื่อกี้บอกยังไม่ spoil บาย นี่ไงพี่ฟ้าบอกแหละเลดดากอน เตรียมเชิดสิงโตด้วย โอเคโอเคเนี่ย อันนี้คือมังกร ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ฟ้า ได้เลย จบ <laughs> ใช่เป็ด <laughs> ตีกันละ <coughs> พี่ฟ้าเขาสรุปธีมแล้วนะทุกคน ตั้งแต่ข้างในเลย นี่ธีมนี้แหละ See you นะพี่เชอร์ See you โอเค คู่รักนักหยุ่มจริง เองซันคู่รักนักหยุ่ม เจอกันละนองนะเจมส์ บาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันไหน
เออพี่จะกลับเลยปะ
อ่าเดี๋ยวพี่ไประนองเลย
เอ้ยหนูฝากซื้อหนังสือเล่มนั้นได้ปะ
ได้ได้
หนูมีตังค์อยู่ ประมาณร้อยกว่าบาท
ได้ ซื้อหนังสือ
ชื่อว่าวิธีรับมือกับคนเฮงซวย
โอเค
มันจะตั้งอยู่ข้างหน้าเลย
ได้จ้ะโอเควิธีรับมือกับคนเฮงซวย
เนี่ยมันจะตั้งอยู่ข้างหน้าเลย
ได้โอเคค่ะ
เป็นหนังสือแนะนำ
สั้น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 ๆมีคนบอกว่าสั้นๆดูผอมลงนะคะ สั้นๆดูผอมลงนะคะ ผอมลงค่ะ
บอกเขาไปว่าเราไม่ได้กินข้าว
อุ้ยไม่ได้กินข้าวอะไรเอ่ยเรากินก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
วันละห้าหกมื้อ
ไปดูพี่พีไปดูดิมีจริงเออไปดูดิ ไม่มันลองเอาเอาอีกก็ได้
อิงซันนี่อยู่ไทยแล้วค่ะแต่ว่ามันแก้ชื่อไม่ทันนะทุกคนก็เลยรีบ รีบเลย จบ พี่ฟ้า เลดดากอนใช่ไหม โอเค นี่อันนี้คือธีมโอเค เชิดให้ดูเอออันนี้คือซ้อมนะ เชิดให้ดูเลยจบ bye bye ไม่ไปส่งเหรออุ้ย เกือบแล้ว สมชื่อจริงๆ
เจอพรุ่งนี้นะลูก
เจอกันพรุ่งนี้ครับแม่
อุ้ย แม่อะไรผมสั้นขนาดนี้
ก็ว่าเขาถามอยู่เลยว่าสวยไหม
โอเค ผมสั้น อืม เจอกันครับพ่อโอเค เอาเอา <laughs> ไปด้วยนะ วิ่งมาด้วยกันเนี่ย โอเคแป๊บนึงคือชนฮาเลย
ซ้อมซ้อมเชิด อะไรคุณได้
โอเคเราจดรุ่นแล้ว ธรรมดาไม่ท็อปใช่ปะ ทุกคนเดี๋ยวจะชี้ให้ดู เจอกันละนองนะ เลฟค่ะทุกคน
เสียงมันเยอะอะ
ไม่ค่ะพี่ฟ้าไปพักผ่อนก่อนค่ะพี่ฟ้าบินพรุ่งนี้ น้องๆบินพรุ่งนี้กันหมดเลยค่ะ
บายทุกคน
แต่ว่าอันนี้คือเลฟนะทุกคน
ก่อนได้เลยแอดรอส่งน้องกลับบ้านแล้ว น้องกินข้าวข้างล่าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ค่ะแล้วน้องพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวคืนนี้แอดขับรถไปกันเลย
ขึ้นไปแล้วเหลือพี่ฟ้า เดี๋ยวแล้วน้องมีคนไปไลฟ์ค่ะมีแอดมินไปอยู่
พรุ่งนี้ไม่ได้มาค่ะ
หญิงแสบนั่งหน้าจ้า
โอเค เขาเอากลับได้เหรอ เขามีที่หรือเปล่า เขาที่จ๊อบจ๊อบจ๊อบ จ๊อบ เขามีที่หรือเปล่า แต่ว่าพี่ซันเขาจะกลับเองหรือเปล่า น่าไง บาย เจอกันละนองนะ เห็นไหมล่ะ ครับ บายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวแพลวน่าจะต้องลงแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วยพี่ พี่ซันเข็นเป่า โอเค บายบาย พี่ซันแบกเป๋ากลับเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปกับผม